สวัสดีครับ อยู่กับช่องหอยจูบถลาตมเองแล้วครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งไฮมันครับพี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่กลางไฮนี่ครับมันผม มันเดินซีครับแปลงนี้แปลงที่เคย รีวิวไปเรื่อยๆนะครับ ว่า เฮ็ดอีหยังแหน่ แปลงนี้แปดเอ่อสิบสองไร่ครับพี่น้อง สิบสองไร่ครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยแล้วครับ ใส่ปุ๋ยแล้ว ถือฝนพอดีครับกำลังงามเลยตอนนี้ กำลังยอดเขียวอวดตัวเลยครับ นี่ครับ ใบ นี่ครับใบคุ้ม สีจอดกันเบิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมสีผ้ายางไปเบิ้งครับ ยางไปเรื่อยๆคุยกันไปนำ สิบสองไร่ครับ ขั้นตอนก็คือ เอาเดี๋ยวเอาคนมา โศกหุ่นนะครับโศกหุ่นโศกหญ้าเอาหญ้าออกจากคลองมันแล้ว เพื่อที่จะบ่ให้มันเป็นศัตรูของมัน จะได้ผลครับ เป็นการลงทุนที่ ที่ที่ที่หนักพอสมควรพี่น้อง ผมก็ลงทุนหลายอยู่ เนื่องจากว่าตัวเจ้าของเองก็ เวลาก็มีหน่อยเนาะครับ ทำงานประจำนำ เสาร์อาทิตย์จังไดมาเบิง บางทีก็ จ้างแรงงานนะครับจ้างแรงงานเพื่อที่จะให้เพิ่นมาเฮ็ดให้ในวันธรรมดา เจ้าของก็คอยแวะออกมาเบิ่งเอาตอนเที่ยงจังซี่นะครับ ก็ถือว่าลงทุน พอสมควรอยู่ บางอย่างเขาก็ได้เฮ็ดเองอยู่แล้วครับ เช่น ไถ จังซี่แนวเจ้าของมีรถไถเป็นของเจ้าของเอง เขาก็ลดต้นทุนนี่ตรงนั้นไป ยกล่องจังซี่ก็บ่ได้จ้างเพิ่นเจ้าของเฮ็ดเอง นะครับ ใส่ปุ๋ยจังซี่ก็มีแต่ลูกหลานเจ้าของว่านเขาแน่จ้างเขานำครับค่าแรงกับบ่เท่าใด นะครับ ถือว่าเป็นส่วนที่ลดต้นทุนไป เพราะว่าบางคนนะครับ บางคนเพิ่น ปลูกมันสำปะหลังก็จริงครับ เพิ่นเฮ็ดหลาย เฮ็ดหลายแล้ว บาดที่นี่ เพิ่นก็ต้องใส่แรงงานทั้งหมดเลยครับตั้งแต่ไถ รอบที่หนึ่งไถรอบที่สองมายกล่อง ยกล่องแล้วจ้างคนมา เอาหุ่น จ้างคนมาใส่ปุ๋ย จ้างคนมาโศกหญ้าโอ้สารพัดสารเพครับพี่น้องบางคนมันลงทุนโอ้เห็นเขาเจ้าลงทุนแล้ว คือตั้มเขาเจ้าอยู่เด้พี่น้องว่า เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเหลือหยังบ่ ที่เขาลงทุนเกินโตไปได้หลายนี่ก็ ก็หนักอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าราคามันอยู่ ตอนเก็บเกี่ยวนะครับถ้าราคามันอยู่ที่วาง สองบาท กิโลกรัมละสองบาท ถ้ากิโลกรัมละสองบาทนี่ อยู่ได้เด้พี่น้อง เกษตรกร ผู้ปลูกมันสำปะหลังนี่อยู่ได้ครับราคาถ้าราคาสองบาท ราคาบ่บ่บ่ให้บ่ให้ต่ำกว่าสองบาทนี่ ก็ได้ครับ ถ้าบาทหกสิบบาทเจ็ดสิบนี่ถือว่า ซุ่มเสี่ยงในการ ในการขาดทุนอยู่พี่น้อง มันก็บ่แม่นว่า แนวเฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ของพวกนี้มันก็ต้องใส่ทุน นะครับ เกษตรกรบางคนเพิ่นก็ เฮ็ดเอาเองครับผัวเมียเพิ่นก็บ่ได้ไปไสนะครับอาชีพหลักเพิ่นคือเกษตรกรอีหลี เพิ่นก็ ตื่นเช้ามาเพิ่นก็มาแล้วมาให้มาหน้าสองคนผัวเมีย ส่งลูกส่งเต้าไปโรงเรียนแล้วก็สองคนผัวเมียก็เอาแล้วบัดนี้ โศกหญ้าใส่ปุ๋ยเอาหุ่น เฮ็ดเอาเองมันมันมันก็อยู่ได้เด้พี่น้อง นะครับ อันนี้ถือว่า เป็นเกษตรกรหลัก อีหลีนะครับ สำหรับผมนี่ก็ เป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับกับบ่เป็นเกือบอาชีพเสริมกับแทบจะเป็นอาชีพหลักหมดแล้วครับเพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่ก็จะมา มาจาก การทำเกษตรกรรมนี่แหละครับการทำเกษตรเป็นเกษตรกรนี่แหละรายได้ส่วนใหญ่ก็ได้ นะครับลำพัง เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยคือโอ้บ่ได้หยังหรอกครับพี่น้อง ถือว่า ก็ มีที่มีทางพอสมควรนะครับ ก็หยิบยืมเพิ่นแน่เซาเพิ่นแน่นะครับเฮ็ดเพิ่มไป ตามเจ้าของมีแห้งมีกำลังนะครับ ว่าพื้นราคามันสำปะหลังพี่น้อง ช่วงนี้ผมขึ้นไปเบิงมือว่างหันเนี่ยครับขึ้นผมขึ้นไปเบิงลานมัน ตอนนี้บ่มีราคาเลยพี่น้อง บ่มีราคาเลยครับ บ่มีราคาคือจังไดบ่มีราคาหมายถึงว่าเพิ่นบ่รับซื้อเลย ตอนนี้ลานมันสำปะหลังขึ้นไปเบิงมาว่างหัน แต่เพิ่นก็น่าสิเปิดร้านในเดือนประมาณ น่าจะบ่เกินเดือนกันยานะครับอ่า สิงหากันยานี่ละพี่น้องเดือนเดือนนี้เพิ่นอาจจะบ่เปิดก็ได้ สิงหากันยาเพิ่นอาจจะเปิดรับรับมันเดือนสิบเอ็ด เปิดรับมันเดือนสิบเอ็ดครับ มันเดือนสิบเอ็ดนี่ของผมก็มีอยู่ ประมาณสิบกว่าไร่นี่แหละ ประมาณสิบหกไร่ มีอยู่หรอกครับ สิบห้าสิบหกไร่เฮ็ดไว้ สิพอได้ต่อยอด ไปแน่ ครับอย่างที่บอกแล้วครับว่า อาชีพเกษตรกรสำหรับผมมันบ่แม่นอาชีพเสริมแล้วมันกลายเป็นอาชีพหลักไปแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกกับงานประจำ งานประจำกับงานเกษตรกรก็ต้องแบ่งเวลา ครับบ่แม่นว่า เอาเวลามาเฮ็ดแต่อย่างเดียว คาดว่าผลผลิตแปลงนี้ก็สิ ก็สิพอสมควรอยู่พี่น้องก็สิก็สิพอได้อยู่นะนะครับ เบิ่งเบิ่งแล้ว แต่ว่าก็สิ บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยปานใดคือ คือจังซี่แหละครับนี่ มันบ่เกิดนะครับ มันบ่เกิดมันถิ่มมีมีช่องว่าง มีช่องว่างของแปลงนะครับมันบ่เต็มแปลงปานใด นะครับมันมันแปลงนี้ก็ประมาณ สามเดือนแล้วครับพี่น้องนี่มันสามเดือนแล้วมันสำปะหลังสามเดือน ตอนนี้ก็ ระดับก็สิเพียงเลยเอวกันมาแล้วครับเกือบเพียงอกแล้ว ตัวยอดมันนะครับยอดมันนี่ก็สิ เกือบถึงหน้าอกแล้ว นะครับ ก็ถือว่า เอา เขาจะมาเบิ่งผลผลิตมันครับในในตอนที่เขา เก็บเกี่ยวแต่ว่าตอนนี้บ่มีราคาเลยนะครับตอนนี้ มันสามเดือนเขาก็ต้องดูแลนะครับผมกะว่าสิวางแผนไว้ว่าสิใส่ปุ๋ยอีกรอบนึง ใส่ปุ๋ยอีกรอบนึง ช่วงใกล้ๆปลายฝนหมดแล้วครับพี่น้อง จังสิเอาปุ๋ยมาหว่านอีกรอบนึง แต่ตอนนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยไป ใบยังเขียวอยู่ ใบยังเหลื่อมยุบๆอยู่ครับนี่ ใบเหลื่อมดีดีพี่น้อง ใส่ปุ๋ยไป แปลงนี้ ใส่ขี้ไก่ไปปีกายนี่ครับปีกายนี่ใส่ขี้ไก่ไปเบิดหลายอยู่ ปีนี้ก็เลยบ่ใส่ ปีหน้าครับปีหน้า ก็สิจังสิใส่ใหม่อีกรอบนึง เพราะว่าใส่ขี้ไก่นะเขาก็ประหยัดต้นทุนไปนำ ปีเว้นปีนะครับ ปีเว้นปี เขาก็บ่แม่นว่าเขาเฮ็ดแต่มันอย่างเดียวเฮ็ดแต่มันอย่างเดียวนี่บ่ได้หยังเด้พี่น้อง เฮ็ดแต่มันอย่างเดียวนี่คือ บ่ใส่อาหารเสริมให้มันนี่ ดินมันสิเสื่อมคุณภาพไปเรื่อยๆนะครับ เฮาก็ต้อง เสริม อินทรีย์วัตถุเข้าไปในดินนำเพื่อที่ให้ดินเฮามีความยั่งยืนนะครับปลูกพืชเฮาก็ยั่งยืน มีผลผลิตที่ดี นะครับก็เป็นการลงทุนอีกอันนึงคือกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ซื้อขี้ไก่เพิ่นขี้ไก่สอบนี่ห่วย แพงนี่พี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มีงัวมีควายคือเพิ่นเนาะ ผู้เพิ่นมีงัวมีควายเลี้ยงก็ก็ มีมาใส่ของเจ้าของก็ดีก็ไข่อยู่เด้ นะครับผมเพิ่นเลี้ยงบ่ไหวครับคืออยากเลี้ยงอยู่ เฮ็ดเลี้ยงงัวนี่ก็ได้ แต่ก็โอ้บ่มีผู้เบิ่งให้พี่น้องเอ้ยอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดมีแต่แนวอยากเฮ็ดยังว่า มันหังบ่มีผู้เบิ่งให้ นะครับ แต่เฮ็ดงานประจำนี่ก็พอแห้งแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่า พอสมควรล่ะครับ จังได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ในเด้อกดกระดิ่งติดตามในเด้อครับพี่น้องเด้อ ให้ ช่องหอยจูบถลาตมนะครับ แล้วก็สิแม่มา มีแนวจังซี่แหละครับ วิถีแบบหอยๆนะครับ หากินหาอยู่แบบหอยๆค่อยเป็นค่อยไป นะครับบางมือก็สิเฮ็ดแนวกินแน่บางมือก็มาให้แน่บางมือก็ไปหน้าแน่ นี่นะครับชีวิตอีหลีนะครับใส่ชีวิตแบบ อีหลีอีหลีเลย ผมก็บ่ค่อยมีความรู้อิหยังหรอกครับเรื่องเฮ็ดเกษตรกรเฮ็ดเกษตรกรรมก็ได้ นะครับเฮ็ดตามใจเจ้าของ นะครับ เจ้าของคือจังใดก็เฮ็ดจังซั่น แต่ว่าเฮาก็บ่หนีหลักวิชาการมาได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแห้งเด้อ กินข้าวแซ่บๆลำๆรวยๆ ถูกหวยถูกเบอร์กันทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ